ซอโซ่ ซีนที่ซีนที่สามสิบแปด take สิบสี่
บทบทกูป่ะเนี่ย
เริ่ม
มึงต้องพูด action สิ
Action
สวัสดีครับ เราอยู่ในรายการทำเป็นเล่า
ทำเป็นเล่า
อ่ะครับ ผมอาร์มนะครับ
โบค่ะ
โอ๊คครับ
อ่าแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือ น้อง
PetchZ
เออ อ่ะน้องเพชรแนะนำตัวเองหน่อยเป็นใครอะไรยังไงทำอะไรอยู่บ้างครับ
เป็นคนสวยค่ะ
เออ มั่นใจ energy นี้ชอบ
ก็ชื่อเพชรนะคะ เป็นยูทูบเบอร์อยู่เนาะช่อง PetchZ นั่นเอง เป็นช่องที่เกี่ยวกับภาษาจีนนะคะ
โอเค ถ้าใครอยากเรียนรู้ภาษาจีนหรือว่ากำลังศึกษาภาษาจีนอยู่ก็เข้าไปดูช่องน้องเพชรได้
ได้เลยค่ะ
เออก็รายการทำเป็นเล่าของเรานะครับ จะเป็นเกมที่เราจะมีสถานการณ์ situation ต่างๆ ที่เราต้องเล่นตาม situation นั้นๆ แล้วก็หยิบตัวอักษรขึ้นมาพูดประโยคที่ขึ้นต้นด้วยตัวพยัญชนะนั้นๆนะ เราไปดูกติกาโดยละเอียดกันเลย
กติกาทำเป็นเล่า ผู้เล่นจะต้องสุ่มหยิบตัวอักษรเพื่อนำมาเล่าเรื่องตามบทบาทและสถานการณ์ที่กำหนดให้ โดยแต่ละรอบจะมีเวลาเล่นทั้งหมด แปด นาที และผู้เล่นจะมีเวลาคิดบทพูด สิบ วินาที ถ้าไม่สามารถพูดออกมาได้ทันเวลาจะต้องตกรอบ
ที่นี่ที่ไหนนะ
ที่นี่ก็คือสวนสัตว์นะครับ โลแรกนะครับโอ๊คใช่ไหมโอ๊คคือคนแรกโอ๊คคือนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับครับ มีต้นไม้ไหมฮะ
คนที่สองนะครับน้องเพชรคือวิทยากร
โอ้โห
อ๋อโอเค
คนที่สามนะครับคนดูแลสัตว์นะครับ
ผู้มีความรู้
อ๋อเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์
ส่วนคนที่สี่ก็คือสัตว์นะครับ
สัตว์
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
แล้วจะพูดยังไงอ่ะ
สัตว์ที่พูดได้
สัตว์นี้พูดได้อันนี้
อ่าโอเค
อันนี้เรามี prop
อ๋อ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปใส่
โอเค
prop กันเลยฮะ โอเคฮะทุกคนก็ได้โลเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเริ่มเกมเลย
แล้วล่ะ
คนแรกโอ๊คฮะ
เป็นไรวะนักท่องเที่ยวใช่ไหม <coughs> ยอยักษ์ ยุ่งยากจริงๆเลยสวนสัตว์เนี้ยเจ้าหน้าที่ก็บริการไม่ดีสิงสาราสัตว์ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ชมรู้สึกไม่ประทับใจเลย
เป็นนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้าง aggressive
เจสซี่เป็นคนขี้โมโห
Aggressive หืม พอสำเภาค่ะ โอ้
โอเค
ภาวะโลกร้อนเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ทำให้สัตว์เนี่ยอยู่กันยากขึ้น มันก็เลยทำให้สวนสัตว์ของเราเนี่ยมีสัตว์จำนวนน้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องมาแบบรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยรักโลกกันมากขึ้น สัตว์จะได้มีความสุขอยู่ในสวน
สมกับเป็นวิทยากรจริงโคตรวิชาการเลย
ขอพึ่ง <laughs> เริ่มคุยกับสัตว์ เออ
หันมองพี่อาร์มก่อนเผื่อจะนึกออก
ผู้คนเนี่ยมามากมายหลากหลายเลยวันนี้เราต้องดูแลสัตว์ตัวนี้ให้มันดูดีไปหาอะไรมาให้น้องกินดีวะน้องจะได้ดูมีความสุขวันนี้น้องจะได้ entertain ผู้คน
โอเคสัตว์มา
รอเรือ รอเรือ รอมานานแล้วหิวจะตายอยู่แล้วโอ้โหไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยเมื่อไหร่จะเอามาให้เนี่ยเออ
ดอเด็ก เดินทางมาตั้งนานมาเจอสัตว์ที่หิวโหยผอมแห้งผอมโซไม่มีความน่ารักอะไรเลยวิทยากรก็พูดมาก
โอ้เอา
พูดแต่อะไรไม่รู้อยากจะดูแค่สัตว์อะ
For fun ฟังกันบ้างสิคะเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกร้อน
โลกร้อนแล้ว
นอกจากโลกร้อนเนี่ยนักท่องเที่ยวก็น่าจะหัวร้อนด้วย
อารมณ์ร้อนไปหมดแล้ว
สัตว์หิวโหยมากพนักงานเอาอาหารให้สัตว์
อันนี้คือปอปลา เอาปลาไม่ได้ไม่ได้ต้องปอปลา
ประยุทธ์ประยุทธ์
ไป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 กินหญ้าทางไหนไปกินหญ้าทางไหน
เอาสรุปกูเป็นตัวอะไรวะเนี่ยงงไปหมดเลย งงงู งงไปหมดแล้วเนี่ยกูเป็นตัว แม่งงั้นเดี๋ยวให้กูกินหญ้าเดี๋ยวกูกินอะไรก็ไม่รู้ อร่อยดีเหมือนกันนะ ไม่ได้กินหญ้ามานะ
อ่านักท่องเที่ยวถามข้อมูลกับวิทยากร
ออ่าง เอาล่ะผมขอถามอะไรคุณหน่อย
ค่ะ
สัตว์ตัวเนี้ยมันชื่ออะไร ผมไม่คุ้นหน้าคุ้นตามาเลยรูปร่างหน้าตาอย่างนี้
วิทยากรสามารถคิดได้เลยว่าสัตว์ตัวนี้คืออะไร
มอง
มา
หมา หมา หมาค่ะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อนี่กูโง่ขนาดไหนก็ไม่รู้ว่าเป็นม้า
ต่อเตา ตายแล้ว หมาตัวนี้ทำไมมันเขียวมันเขียวอื้อขนาดนี้เนี่ยหรือว่าน้องป่วยกันนะ
สัตว์หลุด
ถอนฐาน ถอนฐานเหี้ยอะไรดีวะ เออ
โถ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 
ไม่ได้ถอน
อ๋อไม่ไม่เกี่ยว อ๋อเหรอ
ฐานฐานอะไรดีวะ
ฐานทัพลับของเรากำลังโดนทำลาย
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยเรื่อยพูดไปพูดไม่ได้เกี่ยวเลย
โอเคตกรอบหมดเวลา
โอ้หมาเขียวไปแล้ว
<laughs> ตอนนี้ม้าหลุดไปไกลแล้วนะฮะต่อไปนักท่องเที่ยวม้าหายไปไหน
อ่า ผอพึ่ง ไม่ใช่ ฝอฟันเฮ้ย
ฝอฝา
ฝอฝา
มึงเป็นคนไทยจริงปะเนี่ย
ฝอฝาฝนก็เริ่มจะตกแล้วแล้วไอ้ม้าตัวเมื่อกี้มันหายไปไหนถ้ามันหลุดไปทำลายนักท่องเที่ยวอ่ะจะเป็นยังไง
มาดิ ซอโซ่ สวยแล้วม้ามันหายไปไหนทำยังไงดี
ใครๆก็สวย
คนดูแลสัตว์ตามหาม้า
กอไก่
ม้าคุณหายไปไหน
ก็เรื่องของมันดิ
อ้าว นักท่องเที่ยว
ก็เรื่องของมันดิมันจะไปไหนก็เรื่องของมันมันอาจจะไปกินข้าวไปเข้าห้องน้ำหรือไปหาที่
มันไม่อยู่ในกรงคุณไม่คิดว่ามันจะไปทำลายนักท่องเที่ยวเหรอ
คุณรู้ได้ไงว่ามันไม่อยู่ในกรงมันอาจจะอยู่ข้างหลังภูเขาลูกนั้นก็ได้
ในกรงในกรง
กรงจำลอง
ฮะ
ภูเขาจำลองไง
เออ คอควาย คงจะไม่มาที่นี่อีกแล้วล่ะไม่มีความปลอดภัยไม่มีการบริการที่ดี ลาขาดที ลาขาดที
วิทยากรพานักท่องเที่ยวไปที่อื่น
พามาไม่ได้ โธ่คุณใจเย็นๆก่อนสิแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวพาไปกินน้ำเย็นๆนะอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะเดี๋ยวพาไปกินน้ำเย็นๆนะคะเดี๋ยวพาไปดูม้าตัวใหม่นะคะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว
ได้ครับ
ใจง่ายยังอ่ะ
เฮ้ยทำไมยอมง่ายจังอะขอไข่
คนดูแลสัตว์คุยกับสัตว์ตัวอื่นตัวอะไรก็ได้
ขอไข่ ขอโทษนะ ม้าขอโทษนะทุกคนมันเป็นความผิดพลาดของเราเองที่เราทำม้าตัวนั้นหลุดไปลูกค้าก็บ่นวิทยากรก็ลำบาก
ลูกค้าคุยกับวิทยากรบอกอยากเจอม้าตัวนั้นจังเลย
อ๋อ ยอหญิง
โอ้โห
ยอหญิง ยอหญิงโสภาโสภา <laughs> ยอหญิง ย่า ย่าคาย่า
หมดเวลา
โอ้ย
วิทยากรต่อได้เลยฮะ
วิทยากรต้องมีสถานการณ์อะไรไหมคะ
นักท่องเที่ยวอยากไปเจอม้าตัวนั้น
อ๋อ ฮอนคู่ ฮะ อะไรนะคุณอยากไปเจอม้าตัวนั้นเหรอได้เดี๋ยวฉันจะไปตามหาให้
กูเป็นผู้ดูแลสัตว์ไม่เคยทำหาเลย
คนดูแลสัตว์ช่วยวิทยากรตามหา
ลอลิง ลุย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 
ลุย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 
เราไปหามากันเลย
ยังคงตามหาอยู่ยังคงตามหาม้าตัวนั้นอยู่
ม้าอยู่ไหน ม้าอยู่ไหนวะม้าอยู่ไหนวะม้าอยู่ไหน พอพาน พอเถอะพอเถอะม้ามันหนีไปไกลแล้วเราทำยังไงก็หาเขาไม่เจอแล้ว
ได้ดิ
คนดูแลสัตว์บังเอิญเจอม้าตัวนั้นกำลังกินหญ้าอยู่
วอแหวนวันนี้โชคดีมาก เราจะมาตอนนั้นแล้วอยู่นั่นไง เรารอดแล้ว
เราเจอเราเจอม้าแล้ว หอหีบ หาตั้งนานโอ้สุดท้ายอยู่ตรงนี้นี่เอง
ขอเสือ
พากพากลับไปกรง
พากลับไปกรงด้วย
หมดเวลา โอเค จะพูดอะไรเมื่อกี้
มีถือว่ารอดไหม สวัสดีจ้า
โอเคน้องโบกับน้องเพชรได้คะแน
โอเค
เย้
น
เฮ้โบกับเพชรได้คะแนนไป
รอบที่สองสถานที่นี้ก็คือกองถ่ายหนังนะคร
ว้
โอัเคโอเค
บ
า
โลแรกนะครับคนแรกก็คือผู้กำกับนะครับ
โอ้โอเค
เอ
เฮ้ยมีอำนาจว่ะ
คนที่สองคือผู้ช่วยผู้กำกับนะครับ
อ๋อดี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 
คนที่สามนะครับคือตากล้องนะครับ
อ๋อโอเค
คนสุดท้ายนะครับคือนักแสด
ดาราแน่นอน
เย้
งเย้ โอเคไปใส่ prop กันเลย โอเคเริ่มเลยนะครับเชิญฮะสถานการณ์ตอนนี้คือทุกคนเพิ่งมากองถ่ายกันในเวลาหกโมงเช้า
ตัวฟอฟัน ฟังดีๆนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายงานเดี๋ยวคุณเพชรมาถึงเนี่ยพาคุณเพชรเนี่ยแบนบทดีๆ
ครับ โอเคครับได้ครับท่านผู้กำกับได้ครับได้ครับ
โอเคปะ โอเค
นักแสดงยังมาไม่ถึงนะครับวันนี้
ยอหญิง ญาตินักแสดงก็มาด้วยเนี่ยวันนี้โอ้เราต้องดูแลกองถ่ายให้ดีเดี๋ยวผู้กำกับก็มาว่าเราอีก
เออทำงานให้มันดี
แม่งเอ้ย
นอหนูณแห่งนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราหนูนะไม่ได้
นักแสดงมาหรือยัง นักแสดงมาหรือยัง
ยังเลยครับยังเลยครับ
พี่
มึงเป็นตากล้องจริงไม่ได้มึงหันหลังให้กล้องอ่ะ
ไอ้อะไร
<laughs> ดังนี้
นักแสดงมาหรือยังครับ
ยังเลยครับเดี๋ยวผมตามให้นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมช่วยเซตกล้อง
โอเคครับ
โอเคครับ
ยังไงยังไงถ้ามีปัญหาอะไรบอกผมผมได้นะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้นักแสดงคือกำลังขับรถมาอยู่นะฮะ
ปอปาค่ะ ปวดท้องจังเลยเนี่ยโอ้โห รถก็ติดมากเลยจะทำยังไงให้ถึงกองถ่ายทันทำยังไงดีอยากแวะเข้าห้องน้ำจังเลยแต่ว่าก็สายแล้ว
โอเคครับผู้กำกับวินผู้ช่วยนะฮะว่าทำไมไม่ตาม
ยอยักษ์ ยุ่งยากซะจริงกองเนี้ยเมื่อไหร่นะนักแสดงมันจะมาโทรตามหรือยังโทรตามหรือยัง
เดี๋ยวผมโทรตามให้เดี๋ยวนี้เลยครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมโทรตามให้เดี๋ยวนี้เลย
เออชักช้า
บอใบไม้ บ้าบอจริงๆเลยไอ้อะไรก็มาใส่อารมณ์ที่เรา ฮัลโหลครับคุณเพชรครับคุณเพชรอยู่ไหนแล้วครับคุณเพชรครับคุณเพชรไม่คุยกับกูครับ คุณเพชรไม่คุยกับกูเลยครับฮัลโหลครับคุณเพชร
จะใกล้จะถึงแล้วค่ะอีกสิบนาทีถึงแน่นอนค่ะพี่คะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับอีกสิบนาทีนะครับได้ครับเดี๋ยวผมจะไปบอกผู้กำกับให้ครับได้ครับโอเคครับ
รอลิง ลีลากันจริงๆกองถ่ายเนี้ยผมเสียเวลาผมเสีย
แต่กูจ้างมึงมาแล้วนะ
ฟรีแลนซ์
ยังอยู่ในเวลา
โอเคขอโทษ ลีลากันจริงเมื่อไหร่กูจะได้เสร็จงานเนี่ยจะได้ไปรับงานอื่น
โอเคนักแสดงมาถึงแล้วนะครับไปปรึกษาบทกับผู้ช่วยผู้กำกับ
รอเรือค่ะ รอนานไหมคะพี่ๆมาถึงแล้วขอโทษมากเลยค่ะ
อ๋อ ไม่นานเลยครับไม่นานเลยครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องบทกันก่อนนะเพราะเดี๋ยวพุ่มกับว่าผมว่าผมไม่ต่อบทให้
โอเคค่ะได้
คุณเพชรนะครับ
นักแสดงมาถึงแล้วผู้กำกับไปบรีฟฮะ
เด็ก ดูตรงจุดนี้นะคะคุณเพชร
อ๋อค่ะ
ตรงอันนี้เลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีการมาแตะมือที่ตรงนี้ทีนึงโอเคไหมคะ
ทำยังคะ ได้ค่ะเข้าใจ
อ้า
ต่อเต่าครับต่อ
ค่ะ
เก่งมาก
เต่า ตรงนี้นี่ถ้ามีปัญหาอะไรนี่บอกผมได้เลยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมไปดิวคุยกับท่านผู้กำกับให้
ท่านผู้กำกับ
ต้องเรียกท่านครับเพราะว่าดุอย่างกับหมา
เข้าถึงซีนแรกที่ต้องถ่ายแล้วนะครับเริ่มถ่ายแล้ว
ถอฐาน
ตัวฆ่าเลยตัวนี้
ถอฐาน ถอฐานโถโถโถไม่ใช่ถอโถ
ไออาจจะเข้าโถเดียวเลย
ถอฐาน บาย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 
ไอ้เหี้ย มอบเฉยเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
โอเคอันนี้คือเข้าซีนแรกแล้วนะฮะ
เข้าซีนแรกนะคะ
ใช่
หอหีบนะคะ ต้องแตะตรงนี้เลยหิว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 เหลือเกินเมื่อไหร่เขาจะมาส่งข้าวเนี่ย รอนานมากแล้วนะเนี่ย
นักแสดงเล่นไม่ถูกใจสักทีผู้กำกับสั่งเทคหลายรอบมาก
ขอไข่พอดีเลยนะ ขอใหม่ทีนะคะคุณเพชรคุณเพชรแบบแสดงความหิวออกมาไม่ไม่ได้ถึงจุดเลย
อ๋อได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ขอขอแบบหิวหิวมาก
หิวเมื่อไหร่จะมาส่งข้าว
อย่างนี้เลย
หิว
ถอถุงนะครับ
หิวข้าว
เทคนี่มันถอถุงบัวเทค
ไม่ใช่
หิวแล้ว
อ๋ออ๋อโอเคโอเคถ้าคุณเพชรเล่นเล่นไม่ดีเนี่ยเราจะไม่ได้กลับบ้านกันนะครับช่วยช่วยเล่นให้ดีกว่านี้หน่อย
หนักใจเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอขอใหม่นะครับซีนหนึ่งขั้นหนึ่งเทคหนึ่ง
หิว
มามามายิ้มมายิ้ม
เอาไปหยิบ เออาจจะหิวอย่างเดียวเลยเราอะตอนนี้หิวจริงๆใช่ไหม
อุ้ยข้าวสะเมา ภาระในกองถ่ายนี่มันเยอะจริงๆเลยอ่ะโอ้โหเราพยายามเล่นหลายทีแล้วเราใส่สุดกำลังแล้วนะทำไมผู้กำกับยังไม่ให้ผ่านสักทีเนี่ยอือหือ
ผู้กำกับต้องรับมือกับนักแสดงที่กำลังวีนอยู่นะฮะ
สู้ๆนะครับเดี๋ยวผม
โอ
นี่นี่เริ่ม้หิวจริงแล้วนะคะ
เอาใจช่วย อ๋อได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสั่งข้าวให้
ง่ายมากเลยคุณเพชร
ดุจริงๆด้วยโคตรดุเลยดุยันยักษ์นักแสดง
ง่ายอะไรคะ
ง่ายมาก ง่ายมากคุณเพชรแค่ยิ้มยิ้มเยอะๆยิ้มกว้าง
แต่หิวนะคะแต่หิว
ผู้ช่วยเริ่มโมโหผู้กำกับแล้วนะครับ
หิว แต่หิวนะคะให้ยิ้ม
นอนเนน
ๆยิ้มยิ้มยิ้ม
ณจุดจุดนี้ผมจะไม่ทนแล้ว ไม่เสร็จสักที
มี
นักแสดงก็แสดงไม่ได้ผู้กำกับก็คุยไม่รู้เรื่องแม่งเอ้ย
กูผิดอะไรนี่
พอพึ่ง ผู้กำกับคะ <laughs> เห็นใจพวกเราหน่อยนะคะเพชรก็พยายามเต็มที่แล้วตอนนี้แดดมันร้อนมากอากาศมันร้อนมากเลยนะคะให้ผ่านสักทีนะคะ
อ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวขอเทคสุดท้ายแล้วจบเลย
โอเคค่ะได้ค่ะ
เออโอเคโอเค ซอโซ่ ซีนที่ซีนที่สามสิบแปดเทคสิบสี่
บทบทกูป่ะเนี่ย
เริ่ม
มึงต้องพูด action สิ
action
ไม่ใช่กูเป็นคนพูดซีนอะแย่งกูพูดเฉยเลย
ไม่ก็
ทอทหาร ทำไมถึงแย่งบทผมแล้วครับผมต้องเป็นคนพูดผู้กำกับต้องเป็นคนบอก action สิ
โอเค
อย่างงั้นอย่าแย่งหน้าที่ผมแล้วก็หาว่าผมทำงานไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยหมดเวลาหมดเวลา
เออ อะไรวะ
กองถ่ายนี้มีผู้ชนะสามคนนะครับ
เย้
เราไม่เกี่ยวดิตากล้องเราไม่เกี่ยวเราตายไปแล้ว ที่นี่ก็คือร้านสะดวกซื้อนะครับ
โอเค
คนแรกนะครับก็คือพนักงานนะครับ
โอเคเป็นพนักงานโอเค
คนที่สองนะครับก็คือวัยรุ่น
วัยรุ่น
ขี้เมา
ที่มา
คนที่สามนะครับคือพนักงานส่งของนะครับ คนที่สี่ก็คือลูกค้ามนุษย์ลุง
คุณนุชลุงด้วย
ที่ใช่มนุษย์ลุงที่ขี้วีนขี้โวยวายโอเคมาฮะเดี๋ยวใส่
ก็ได้สิวะ
prop กันเลยดีกว่าครับ โอเคมาเริ่มเกมเลย
<laughs> พนักงานใช่ไหม
ใช่
พอพาน พักนี้นะ ลูกค้าขี้เมาเริ่มเยอะละ เราก็บริการเต็มที่แต่มันก็ยังโวยวายเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกะกะเกะกะ
ขอโทษครับ
ต่อเต่า ต่อเต่า ตาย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 โอ้โห พี่ผมจะซื้อเหล้ามีเหล้าไหม
ซื้อได้ครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาครับรออีกสักสองชั่วโมงได้ไหมครับ
ไม่ได้ฮะจะกินเลย
คือผมก็ต้องทำทำ
พนักงานเอาของมาลงที่ร้านนะฮะ
คือผมก็ต้องทำตามบริษัทนะครับ
ชอช้าง ช่วยช่วยช่วยหลบช่วยหลบหน่อยได้ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับจะหยิบของ ขอบคุณครับ
ลอลิง ลุงว่าร้านสะดวกซื้อที่เนี่ย มีปัญหานะเอาคนเมาเข้ามาในร้านได้ยังไงเดี๋ยวมันไปละลานคนอื่นเขาเออ
ผมจะซื้อเหล้า
เนี่ยมันก็มาร้องซื้อเหล้ามันลำบากคนอื่นเขามันเกะกะ
ผมก็เลือกบริการลูกค้าไม่ได้ครับลุง
เอาเรื่องไม่บริการไม่ได้ก็ไป
ลุงลุง
วัยรุ่น
คุยกับผู้จัดการ
ลุงหยุดโวยวาย
พังข้าวของในร้านเพราะอยากซื้อเหล้ามาก
อุ้ยลุงหลบลุงลุงลุงโอ้โห
เนี่ยมันละลานกูอีกอะ
พอสำเภา ภาระกูอีกแล้วเพิ่งจะกวาดไปเมื่อกี้มันทำของพังหมดเลย
แล้วแล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจจับมันไปเลย
ผมแจ้งไปแล้วเขาไม่มาใช่
ตำรวจไม่มา
นอนหนู นะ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 หลบไปนะเป็นใครเนี่ยที่เนี่ยของผมผมจะทำอะไรเรื่องของผมนะหลบไป
เรียกลุงว่าน้าเนี่ยไงเป็นญาติมึงตอนไหน เออไม่รู้จักมึงขี้เมาไม่อยากมีญาติอย่างนี้หรอก
รอเรือ
เออ
รอเรือ ร้านนี้ยังเสียงดังมากโอ้โหเรายกของมาเยอะแยะไม่คิดจะหลบเลยลูกค้าลูกค้าโอ้โห
จอจาน จอจาน จริงๆเลยนะไอ้ร้านนี้เนี่ยแล้วก็มาละลานก็บอกแล้วบอกแล้วให้เอามันออก
ผมจะอยู่ทำไมนะผมจะกินเหล้าตรง
มีตังค์ไหมเนี่ยมีตังค์ไหมเนี่ยมาร้านเนี่ย
มีเยอะแยะมีเยอะแยะ
ไหนเอาหยิบขึ้นมาดูดิ
ฝากไว้ที่บ้าน
พนักงานคอยช่วยห้ามลุงกับวัยรุ่นที่กำลังตีกันอยู่
ฝากไว้ที่บ้านอยากรู้ไปดู
ฝากไว้จะมาซื้อเหล้าก็ต้องเอาตังค์มาด้วย
มี
หอหีบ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 
มีอยู่แล้วมีจ่าย
ห้าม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 ตีห้ามตีกันนะครับห้ามตีกันในร้านขอร้องแหละเดี๋ยวผมจะ
ห้ามอะไร
ก็นี่ทำมันทำของแตกทำไมไม่แจ้งตำรวจมั้ง
โดนลงโทษเอา
ยอยักษ์
เออ
ยุ่งทำไมเนี่ยยุ่งทำไมยุ่งทำไมยุ่งทำไม คนจะกินเหล้า
คือมันยัง
ก็กินก็กินแต่ว่าก็ไปที่อื่นนี่มันร้าน
ก็จะซื้อเหล้ามันไม่ให้ซื้อเหล้า
มันยังไม่ถึงเวลาครับผมขอแหละ
ก็มันยังไม่ถึงเวลาฟังเขารู้เรื่องไหม
ลุงลุงผมขอแหละ
พนักงานส่งของจะเก็บบิลกับพนักงานที่กำลังห้ามอยู่
เอามา
พี่ผมขอแล้วพี่
นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้จะจะจะกินเหล้า
ไม่รู้แหละไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ลุงอุ้ยออกไปออกไป
เอาเอาอะไรของมันวะ
เดี๋ยวช่วยเซ็นรับของตรงนี้ให้หน่อยครับ
ไม่ไม่เซ็นไม่เซ็นเขาจะขายเหล้า
ปอปลา
ลุงกับวัยรุ่นจะต่อยกัน
อะไรนะวัยรุ่นจะต่อยกัน
จะต่อยกับมึงอะไร
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้กินเหล้า
ปะโถเอ้ยอย่างนี้มันต้องซัดสักหน่อยแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยเจ๊ก้าวไป
เดี๋ยว
แน่จริงก็มาเซ่แน่จริงก็มาแน่จริงก็มา
ลุงเดี๋ยวครับลุงเดี๋ยวลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใจเย็นถึงที่กูบอกว่า อ๋อ
ถึงคิวมึงแล้ว
อ๋ออ่างอ๋ออ่างเอาเอาให้ตายเอาเอาให้ตายเฮียเอา ลุยลุยเอาเอาเอา
ไอ้มึงมาดิวะ
ไม่ห้ามแล้ว
มาดิอย่าห้ามกูอย่าห้ามกู
ไม่ห้ามแล้ว
ไม่มีใครห้าม ฉันไม่กล้าทำอะไรแล้วฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว
เอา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 เลยเอาเลย
กลัวแล้วก็ออกไปจากร้านนี้
จ้า ไม่ออกจะอยู่
อ่ะ หน้าด้านหน้าทนจริงๆเลย
ฟองฟัน ฟังเขาสิลุงฟังเขาเขา
ใช่
ฟังคนเมาทำไม
อุตส่าห์บอก แต่เขาบอกว่าเขาจะหยุดแล้วไง
จะหยุดแล้ว
เออ
สอเสือ
ฟังดิ
เสือกอะไรกับกูอ่ะ
ลุงลุงครับ
ฮะ เสือกอะไรกับกู
ใจเย็นครับลุงครับ
ลุงลุงอะเมาแล้วนี่ไม่เมา
กูไม่เมากูแค่เป็นลุงแก่ๆคนนึง
คนใจเย็นครับ
แกก็อยู่บ้านไปดิแกก็อยู่บ้านไปดิ
ใจเย็นครับใจเย็น
ไอ้อยู่ๆมันก็มาลุมกูอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นทุกคนใจเย็นคิวใครวะ
คิวมึงนะ
พนักงานกันละจะโทรแจ้งตำรวจ
อ่ายอหญิงหายแล้ว ยอหญิง ยอหญิง เยอะแยกย่าหญิงยาโย อะไรวะยอหญิงโอ้กูตาย อะไรวะ
พอควายอุ้ยคำนั้นคือมาในตัวแรกเลยอ่ะ พูดได้เหรอ
เอาเลย เออไม่ได้อย่างนี้ดิ
พวกมึงจะทะเลาะกันทำไมเสียงดังไปหมดแล้วเนี่ยกูจะกินเหล้าก็ไม่ได้กินเหล้าเมื่อไหร่กูจะได้กินเหล้ากูจะซื้อเหล้าอีพนัก งานหายหัวไปไหน
พนักงานส่งของโทรแจ้งตำรวจ
ซอโซ่ อยู่หนู สวยแล้ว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 คุณตำรวจ
สวยอีกแล้ว
สวยอีกแล้วที่ร้านนี้มีคนเมากับลุงตีกันสวยแล้วมาเร็ว
ทอทอทหาร ทำไมพนักงานมันวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
มันบอกแล้วให้เอาเหอะตีกันให้ตายลุงกับเขาตีกันให้ตายผมมาโตหาตำรวจแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอา เอาแย่แล้วกลับบ้านดีกว่า
โดเด็ก ด่าแม่งเลยอย่าอย่าไปยอมมันด่ามันด่ามันด่ามัน มันมันจะโทษ ด่ามันอย่าหยุดด่า
งง งงไปหมดแล้วทำไมอยู่ดีๆมาลงกู
ลุงเดินไปซัดหน้าพนักงานส่งของ
วอแหวน วุ่นวายจริงวุ่นวายจริง เฮ้ย วุ่นวายจริงฮะ
ขอไข่ขอไข่
โทรแจ้งตำรวจทำไมเออ
ขอเถอะขอเถอะขอเถอะ
สรุปแม่งกลายเป็นคนดีเฉยเลยอ่ะ
ใจเย็นๆนี่ ใจใจเย็นๆลุงใจเย็นๆเดี๋ยวมาหนักกูตีเอง
お前はもう死んでいる。ああ。
บอใบไม้ บ้าบอไอ้คนเนี่ย
หมดเวลา มีผู้ชนะสามคนเยอะโอ้ตายบ่อยนะเนี่ย
ได้ครับได้แม่งได้แต่คำยากๆโอเคเราไปสรุปคะแนนกัน
ไม่ต้องสรุปมั้ง
เอาครับผู้ชนะก็คือเพชรกับโบ เก่งมากเก่งมากหัวไวมากหัวไวมากเป็นไงครับเพชรเทปนี้ในวันนี้เป็นไงสนุกไหม
ไม่ใช่ ไม่คิดว่าจะต้องได้พูดคำว่า <laughs> ออกกล้องแบบนี้เลยไม่เคยทำมาก่อนเลยน้องๆคะมันไม่ใช่ตัวจริงของพี่เพชรเลยนะพี่
เออ โอเค เ
เอ
ไม่พูด
ออ
ไม่เคยพูดคำหยาบในการแสดงทั้ง
อใช่ป่ะ
เออนี่คือการแสดงนะฮะนี่คือ
นั้นนะคะ
เพื่อบทบาท
เราเพื่อบทบาทที่มันสมจริงยังไงก็อ่าน้องเพชรฝากผลงานหน่อยครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ใช่ ค่ะตอนนี้นะคะก็ทำโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะทุกคนสามารถไปติดตามได้เลยที่ช่อง YouTube PetchZ นะคะ TikTok PetchZ Instagram PetchZ ในทุกช่องทาง
มีท่าด้วยใช่ไหมมีท่าทุกคนทำท่าตามหน่อย
ใช่ท่านี้
ท่าไหนท่ายังไงยังไง
โอ้ คนฉลาดอะเขาเห็นปุ๊บเขาทำได้เลย
อ้าวเฮียกูโง่เฉยเลย ก็อย่าลืมไปติดตามช่องของน้องเพชรกันด้วยนะครับก็ติดตามช่องให้แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องสุขุมมิตรของเรากันด้วยนะ
ใช่ถูกแล้ว
ใช่
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด
อย่า
subscribe กดแชร์ช่องของเราถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้เห็นทั่วกันไปเลย
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าอยากจะพาใครมาในเทปต่อไปอยากให้เราพาใครมา
นะครับ เอออยากจะให้เราอ่าอยากให้เราพาใครมาก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยถ้าเราพามาได้เราจะพามาโอเค เออโอเคแล้วเจอกัน
บายบา
บ๊ายบาย
ย